ปรวาทีถามว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ว่า บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อเกื้อกูลตนมีอยู่ และท่านก็หยั่งรู้อัญญาตาวินทรีย์ได้ โดยสัจฉิกัตถปรมัตถะหรือ สกวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีถามว่า อัญญาตาวินทรีย์เป็นอื่น บุคคลก็เป็นอื่นหรือ สกวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ปรวาทีกล่าวว่า ท่านจงรับรู้ปฏิกรรม หากว่าท่านหยั่งรู้อัญญาตาวินทรีย์ได้ โดยสัจฉิกัตถปรมัตถะ ดุจหยั่งรู้อัญญินทรีย์ได้ โดยสัจฉิกัตถปรมัตถะ อัญญาตาวินทรีย์เป็นอื่น อัญญินทรีย์ก็เป็นอื่น พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ว่า บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อเกื้อกูลตนมีอยู่ และท่านก็หยั่งรู้อัญญาตาวินทรีย์ได้โดยสัจฉิกัตถปรมัตถะ ด้วยเหตุนั้นนะ ท่านจึงต้องกล่าวว่า อัญญาตาวินทรีย์เป็นอื่น บุคคลก็เป็นอื่น ที่ท่านกล่าวในปัญหานั้นว่า พึงกล่าวได้ว่า ข้าพเจ้าหยั่งรู้อัญญาตาวินทรีย์ได้ โดยสัจฉิกัตถปรมัตถะ ดุจหยั่งรู้อัญญินทรีย์ได้ โดยสัจฉิกัตถปรมัตถะ อัญญาตาวินทรีย์เป็นอื่น อัญญินทรีย์ก็เป็นอื่น พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ว่า บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อเกื้อกูลตนมีอยู่ และข้าพเจ้าก็หยั่งรู้อัญญาตาวินทรีย์ได้ โดยสัจฉิกัตถปรมัตถะ แต่ไม่พึงกล่าวว่า อัญญาตาวินทรีย์เป็นอื่น บุคคลก็เป็นอื่นดังนี้ผิด แต่ถ้าไม่พึงกล่าวว่า อัญญาตาวินทรีย์เป็นอื่น บุคคลก็เป็นอื่น ก็ต้องไม่กล่าวว่า ข้าพเจ้าหยั่งรู้อัญญาตาวินทรีย์ได้โดยสัจฉิกัตถปรมัตถะ ดุจหยั่งรู้อัญญินทรีย์ได้โดยสัจฉิกัตถปรมัตถะ อัญญาตาวินทรีย์เป็นอื่น อัญญินทรีย์ก็เป็นอื่น พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ว่า บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อเกื้อกูลตนมีอยู่ และข้าพเจ้าก็หยั่งรู้อัญญาตาวินทรีย์ได้โดยสัจฉิกัตถปรมัตถะ ที่ท่านกล่าวในปัญหานั้นว่า พึงกล่าวได้ว่า ข้าพเจ้าหยั่งรู้อัญญาตาวินทรีย์ได้ โดยสัจฉิกัตถปรมัตถะ ดุจหยั่งรู้อัญญินทรีย์ได้โดยสัจฉิกัตถปรมัตถะ อัญญาตาวินทรีย์เป็นอื่น อัญญินทรีย์ก็เป็นอื่น พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ว่า บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อเกื้อกูลตนมีอยู่ และข้าพเจ้าอย่างรู้อัญญาตาวินทรีย์ได้ โดยสัจฉิกัตถปรมัตถะ แต่ไม่พึงกล่าวว่า อัญญาตาวินทรีย์เป็นอื่น บุคคลก็เป็นอื่น ดังนี้ผิด ละถึง โอปมะสังสันทนา จบ